สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับทาง pubg เองก็ได้ประกาศข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับหรือก็คือทางด้านของตัวรถ McLaren นะฮะที่ผมเคยได้ spoil ไปหลายๆคันนะครับเขาได้ประกาศแล้วนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะและเขาก็ได้เริ่มเขาดาวน์ไปที่เรียบร้อยนะครับและนอกเหนือจากตัวรถนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็จะมีทางด้านของกล่องใหม่ด้วยนะครับหรือก็คือปืน พี พี Bizon Upgrade นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันหน่อยละกันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของตัวรถกันก่อนละกันซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาดูก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับเพราะว่าเขาได้ทำการแปะไว้อยู่ในช่วงของอีเวนต์นะครับ ก็กดเข้ามาดูได้เลยนะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันต้องมีเสียงนะครับแต่ของผมมันบั๊กเนาะก็ไม่เป็นไรนะ แต่บอกเลยว่าตัวรถคันดำทองนี่เท่มากนะแต่ผมชอบขาวทองมากกว่านะซึ่งมันมีนะซึ่งมันมีนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับและตอนนี้เองเขาก็ได้เขาดาวน์ที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสี่วันซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือต้นเดือนนะครับหรือก็คือวันที่หนึ่งเลยนะวันที่หนึ่งเลยนะครับมันจะมา บอกเลยว่าเตรียมตังค์ได้เลยครับส่วนผมนั่นเหรอ <laughs> ต้องได้สักคัน ต้องได้บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเท่แบบเท่จริงๆ ดูด้านหน้าดิ คือแบบสวยมาก สวยจริงสวยจริงแล้วถ้าเกิดเพื่อนย้อนกลับมาครับเพื่อนๆก็สามารถไปดู ท้ายของรถคันนี้ได้ด้วยเหมือนกันแน่ คือแบบโอ้โหโคตรสวย สวยมากแล้วตรงป้ายทะเบียนก็เขียนด้วยนะว่า pubg Mobile Special Edition นะครับหรือก็คือเป็นการ collab พิเศษก็ได้แต่ทำใจรอคอยนะตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มาเนาะก็ต้องรออีกแป๊บนึงแหละอีกไม่นานแหละไม่กี่วันก็ได้สุ่มกันแล้วแน่แต่ก็หวังว่าจะไม่เสียตังค์เยอะเท่าไหร่นะเพราะช่วงนี้เสียไปเยอะมากเอาจริงๆนะโคตรเยอะเลยแบบเยอะจริงๆและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับเพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับมีหลายช่องทางมากๆนะหรือแม้กระทั่งใช้บริการของ Richman Shop ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านของ Richman Shop เองก็เป็น partner กับ Razer Gold ซึ่งสามารถเติมในราคาที่ถูกลงไปอีกได้นะผมก็เลยแนะนำทางด้านของ Richman Shop มากๆเลยนะครับเพราะการเติมจากทางร้านเองนะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะเขาใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ของทางด้านของ Richman Shop ไปได้เลยนะครับและอย่าลืมตัวแอดข้างหน้าด้วยนะและที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้วไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรครับก็ปล่อยมันไปแต่ที่สำคัญกว่านี้ครับก็คือทางด้านของกล่องใหม่หรือก็คือปืน พี พี Bizon อัปเกรดกระบอกใหม่นั่นเองซึ่ง พี พี Bizon อัปเกรดกระบอกนี้นะครับก็มีถึงเลเวลห้าด้วยกันนะครับหรือที่เรียกกันว่า Skullcrusher เลเวลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เลเวลสองก็เป็น Q Effect นะครับเลเวลสาม Advanced Form เลเวลสี่มี kill feed นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เฉยๆนะ แล้วก็เลเวลห้าที่เป็นออกแนวสไตล์กระดูกกระดูกหน่อยๆนะครับ ก็โอเคแหละ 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 ดูเหมือนลูกซองซะมากกว่านะ แบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนครับว่าผมจะสุ่มให้ได้สักอย่างน้อยหนึ่งกระบอก แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ material เยอะๆนะ เดี๋ยวก็คือไอ้ท้ายปืนนี่แหละ อยากได้สัก สิบสอง ชิ้น ขอเยอะไปไหมวะ สิบสามแล้วกัน เยอะกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ แต่นอกจากนั้นนะครับก็จะมีทางด้านของชุด Jungle Predator ส่วนหน้ากาก ส่วนหัว แล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลเวลสอง อันนี้ก็เลเวลหนึ่ง โอเค ก็โอเคแหละ แล้วที่เหลือก็ของเก่าๆเนาะ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านของตรงการันตีด้วยนะครับ ก็ทุกๆห้าครั้งมั้งถึงจะได้หนึ่งการันตี ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเหมือนเดิมแหละ แต่ยังดีที่มันสุ่มไม่แพงนะ ห้าร้อยกว่า ยู ซี แต่ถึงจะไม่แพงถ้ามันเกลือมันก็แพงอยู่ดีนะ แบบนี้ยังไงล่ะ <laughs> รู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ให้อะไรหรอก ใช่ไหม รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วแหละ เออโอเค โอเค ได้อยู่ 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 ปืนได้ไหม ขอสักกระบอกหนึ่งเพื่อความอุ่นใจ แต่ถ้ามีท้ายมาอีกก็ดีนะ ไม่ โอเค ต่อต่อต่อ กิฟ นาดีดาดีดา ชุดมีอยู่แล้ว เราไม่สนใจชุด เอาปืน เอาปืนโถ่แล้วก็รอบสุดท้ายก่อนที่เราจะได้การันตีหนึ่งรอบนะครับ เอาปืน เอาบรา ฮัลโหล เดี๋ยว ถามจริง นี่มันเน่ามากเลยนะ คืออย่างน้อยก็เอาเศษตัวคลาสสิกมาก็ได้ คือก็ยังดีกว่า ไอ้พวกเนี้ยบราเดี๋ยวใจ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋อคือตรงข้างล่างนี่มันดองได้นะครับ ดองเปอร์เซ็นต์ได้นะ ถ้าเกิดเราอยากเปิดทีเดียวในภายหลังก็ทำได้เหมือนกันนะ อย่างที่ผมทำอยู่นะตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมสุ่มสักให้ครบสักสิบรอบแล้วกันนะฮะ ห้าพัน ยู ซี หวังว่าจะ ได้ของชมพูสักหน่อยนะ หรือก็คือท้ายนั่นแหละ โอ้โหเดี๋ยวสามรอบติด แม่งไม่โผล่แม้แต่ชมพูเดียว What the fuck เดี๋ยว คือมันก็เปิดตัวได้ดีนะ แต่หลังๆถ้ามันดูเน่าอย่างไรโอ้โหแม่งอ๋ออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คุณ โอ้โห จะร้องไห้แล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วนะ pubg ฟังอยู่ป่ะฮะ รอบสุดท้ายแล้วนะ มาได้แล้วนะ เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปืนอะ เออว่ะเรายังไม่ได้ปืนด้วย ถ้ายังไม่ได้ปืนผมก็จะไม่หยุดสุ่มนะก็หวังว่าจะได้ปืนจากไอ้ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้เองนะครับก็จะมีการันตีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือมี paint เศษกระป๋องโง่ๆมี material แล้วก็มีตัวปืนซึ่งตอนนี้นะครับผมเสียไปแล้วประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ยู ซี ซึ่งได้มาสอง material ใช่ไหมครับก็ตกอยู่ที่ว่า material ละ สองพันห้าร้อย กว่าๆหรือถ้าให้เป๊ะๆก็ สองพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าผมได้ตัวปืนหรือ material มาอีกหนึ่งอันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเฉยๆนะเฉยๆแต่ถ้าเกิดได้มาสองอันเลยก็จะดีมากๆไอ้ปัดรบ <sighs> โอเคโอเคโอเคแต่ปืนยังไม่ได้แต่ปืนยังไม่ได้ แม่งเอ้ยจะต้องสุ่มต่อแล้วเนี่ยอย่า คือผมอยากหยุดแล้ว <laughs> ดวงผมไม่มี แต่ผมก็อยากจะมีสักอันหนึ่งเพื่อสะสมเอาไว้อะนะ <sighs> โอเค ขอร้องละ เออ มันก็โอเคอะนะ ก็โอเคแหละอย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ยังไม่มีแต่ไม่ใช่ของแดงไงเราไม่ได้สนใจของชมพูเท่าไหร่นะตอนนี้เราสนใจแต่ของแดงแล้วก็ปืนและ material ใช่สองอย่าง แม่งเอ้ยผมจะต้องเจ็บอีกเท่าไหร่วะเนี่ย อยากจะร้องไห้ ว้าวเกลือจังเลยว้าว โอ้ ทำไมมันไม่ออกอย่างนี้ตอนแรกๆวะไม่เข้าใจ แต่แบบ ก็ยังไม่ใช่ของที่เราตามหาอยู่เอาปืนมาจะได้อยู่สูงแล้วขอร้องละ ขอร้องละ material โอเคแต่ขอปืนนะ <laughs> ไม่ใช่ โอเค ได้ดิทำไมห้าห้าหลังสุดท้ายนี่มันดีจังวะ แต่จะสุดท้ายจริงๆหรือเปล่า ปืน อ่า ขอขอร้องละนะ ขอร้องละนี่นี่ไหว้ละขอร้องนะจริงๆขอปืนนะจะได้จบ จะได้หมดเวรหมดกรรมสักที <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมอยากเก็บ ยู ซี ไว้สุ่มรถ นี่ผมจะหมดหมื่น ยู ซี กับ เอ พี พี ไปสารกระบอกนี้ไม่ได้นะจริงๆนะ จริงๆนะ ต่อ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  skip เหมือนจะไม่ค่อยดีป่ะแต่เราลองดูสักรอบลองดูสักรอบ อ่าไม่ work ไม่ work ไม่ work พอพอพอโอ้ย ปวดหัวเลย ปืน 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 <laughs> คิดผิดหรือคิดถูกเรียนผสมต่อ <laughs> ต่อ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  ปืน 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 ถ้าไม่ได้ผมจะหยุดสุ่มแล้วนะเราเราค่อยกลับมาสุ่มใหม่ คือมันเกินไปอ่ะ มันเหลืออีกสิบแปดวันผมยังชิวๆได้อยู่แหละ แต่นี่มันเกินไป เข้าใจไหม เกินไป กิฟ ได้ดิ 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 อือ โอ้โหเพชร ตามสบาย พี พี ไบสัน ไม่ยุ่งแล้วก็ได้ แม่งเป็นแค่ พี พี ไบสันแต่เล่นตัวถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ฮะ เป็นแค่ พี พี ไบสัน ชักจะเล่นตัวเกินไปแล้วนะ ก็ซิล่ายังว่าไปอย่าง อันนี้ผมเข้าใจได้เพราะเป็นของคนแหละ แต่แบบ เป็นแค่ พี พี ไบสัน พระเจ้า เซ็งว่ะ โอ้โห ปวดหัวเลย หมื่น ยู ซี กับอะไรโง่ๆอย่างนี้เหรอ ถามจริง ถามจริง ถือว่าโคตรเกลือเลยนะวันเนี้ย ถือว่าโคตรเกลือเลยเนี่ย แต่ชุดก็โอเคนะฮะ ถ้าเกิดชอบก็ ก็โอเคแหละ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะ แต่มันก็เท่ดีเลยนะ ก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กันให้หน่อยนะครับ ช่วยกระทืบไลค์กันได้หน่อยนะ ตอนนี้คือแบบฟูวันนี้คือแบบโคตรวงซวยเลย ไม่รู้จะซวยขนาดไหน ตอนแรกเหมือนจะดีนะ ตอนแรกเหมือนจะดีนะ ที่แบบมี material มานู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแม่งแบบโคตรเกลือเลย ขนาดกล่องการันตียังได้ ยังได้ paint สามรอบอะ คิดดูจากสี่รอบคือแบบอะไรวะเนี่ย <sighs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกัน บ๊ายบาย